สถานการณ์บ้านเมืองของเราณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอยู่ในสภาวะน้ำท่วมกันหลายพื้นที่เลยนะครับส่งกำลังใจให้ครับให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับเพียงแต่ว่าการเอาหยิบจับเรื่องน้ำท่วมมาเกี่ยวเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับถ้าบ้านเราในลีกระดับรองๆนะฮะไม่ว่าเป็น T2 T3 เราอาจจะเห็นครับสนามที่ถูกน้ำท่วมแล้วการจัดการแข่งขันมันอาจจะเป็นไปอย่างยากลำบากแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าแล้วสโมสรที่อังกฤษล่ะครับเขามีปัญหานี้หรือเปล่าไอ้เรื่องน้ำท่วมเนี่ย แล้วเขารับมือกันอย่างไรน่าสนใจครับวันนี้ลองมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่คงไม่ใช่เป็นการรับมือแบบว่าไปสวดมนต์กันนะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเราเริ่มกันที่ความจริงกันก่อนครับเป็น fact เลยนะครับว่าบรรดาสโมสรในลีกระดับอาชีพของอังกฤษนะครับทั้งหมด 92 ทีมเนี่ยจาก 4 ลีกเนี่ยนะครับพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูนะครับที่ไม่ใหญ่เนี่ยในพรีเมียร์ลีกมันคงไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้หรอกครับแต่ว่าถ้าทีมจากลีกรองลงไปเดี๋ยวเพราะในลีกวันลีกทูนะครับเรื่องปัญหาน้ำท่วมสนามเป็นหนึ่งในภารกิจหลักของปีเหมือนกันครับที่คุณจะต้องเจอแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหากันให้ได้ซึ่งพอเกิดสถานการณ์ตรงนั้นขึ้นมามันส่งผลต่อความเสียหายมากมายครับทั้งเรื่องสภาพสนามห้องแต่งตัวอุปกรณ์ต่างๆไปจนถึงอาจจะต้องเลื่อนการแข่งขันกระทบไปถึงตารางการแข่งขันด้วยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาลีกรองนะครับสโมสรมันเยอะกว่าในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วครับโปรแกรมมันอัดแน่นอยู่แล้วครับถ้าเลื่อนไปทีนึงคราวนี้จัดระบบกันวุ่นวายเลยจากปัญหาดังกล่าวครับมันมีการวางโปรเจกต์ที่มันน่าสนใจก็คือตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมานะครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA ครับได้ร่วมมือกับทาง Sport England ครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากทางภาครัฐในการจัดทำคู่มือให้กับสโมสรต่างๆสามารถวางแผนเตรียมตัวและรับมือจากเหตุน้ำท่วมให้ได้คู่มือดังกล่าวเนี่ยบอกตั้งแต่ถึงขั้นว่าให้แต่ละทีมนั้นวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆอย่างไรแล้วเอาองค์ประกอบทั้งสนามนะครับมาประมวลกันดูแล้วว่าสนามแห่งนี้มีความเสี่ยงต่อโดนน้ำท่วมหรือไม่ซึ่งหน่วยงานที่จะเป็นฝ่ายประสานข้อมูลนะครับมีชื่อว่า Environment Agency ครับเป็นหนึ่งในหน่วยงานของรัฐบาลอังกฤษที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 1995 เพื่อคอยดูแลและก็รับมือกับน้ำท่วมโดยเฉพาะนอกจากการประสานงานและก็เตรียมตัวด้านข้อมูลแล้วนะครับคู่มือดังกล่าวเนี่ยยังได้แนะนำให้ทีมที่มีความเสี่ยงคอยจัดการลอกท่อและเคลียร์สิ่งอุดตันอย่างสม่ำเสมอครับเพื่อป้องกันแล้วก็ช่วยลดโอกาสในการเกิดน้ำท่วมที่รุนแรงได้โดยหากเป็นไปได้นะครับ Sport England ยังได้แนะนำว่าแต่ละทีมที่มีความเสี่ยงนะครับควรมีประกันภัยในด้านน้ำท่วมเอาไว้ด้วยเพราะนอกจากถ้าเกิดมันเกิดเหตุนะครับนอกจากคุณจะได้เงินประกันแล้วนะครับก็ยังจะได้รับคำแนะนำที่อาจจะช่วยการป้องกันน้ำท่วมในแต่ละครั้งเพิ่มขึ้นด้วยมันจะมีประสบการณ์มากขึ้นครับมีการเรียนรู้มีการแก้ไขมากขึ้นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือคู่มือดังกล่าวครับยังได้รวบรวมสิ่งที่ควรทำ เพื่อลดความเสียหายระหว่างน้ำท่วม ตั้งแต่การทำให้สนามนั้นพร้อมรับมือกับมวลน้ำจำนวนมากอย่างรวดเร็วนะครับ เช่นการซีลปิดพื้นที่ที่เกิดรอยรั่ว เปิดทางให้น้ำสามารถไหลผ่านออกจากสนามอย่างรวดเร็วครับ ไปจนถึงการย้ายอุปกรณ์ที่สำคัญให้สูงจากพื้นที่อาจจะโดนน้ำท่วมได้ หลังจากที่น้ำมันผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็ยังมีขั้นตอนเพิ่มเติมอีกครับให้แต่ละทีมนั้นได้นำไปใช้เพื่อฟื้นฟูสภาพของสนาม ให้กลับมามีสภาพที่พร้อมในการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะการปรับสนามให้พร้อมลงเล่นหลังจากจมอยู่ใต้น้ำและถูกปนเปื้อนเป็นระยะเวลานาน อันนี้น่าสนใจครับ ทาง Sport England เนี่ยแนะนำให้มีการตรวจหาสารพิษด้วยนะครับ เช่นพวกโลหะหนักเกลืออะไรพวกนี้ครับที่อาจจะตกค้างอยู่ในบริเวณสนาม จนกลายเป็นอันตรายต่อตัวนักฟุตบอลและก็ทีมงานได้ นั่นคือการรับมือในกรณีที่มีน้ำท่วมในสนามฟุตบอลครับ แต่บรรดาทีมใหญ่อย่างในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ อย่างที่บอกกันนี่คือเขามีวิธีการอย่างไรทำไมเราจึงไม่ค่อยเห็นน้ำท่วมในสนามฟุตบอลพรีเมียร์ลีก อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแนวคิดที่ทันสมัยแล้วก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ครับ ภายใต้ผืนหญ้าสวยงามที่เราเห็นนะครับ เรามักจะได้เห็นสปริงเกอร์ที่ปล่อยน้ำโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินใช่ไหมครับ ซึ่ง จะออกมาเนี่ย รดน้ำเนี่ยในช่วง ก่อนเริ่มเกมหรือว่าระหว่างพักครึ่ง นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเห็นครับว่าอยู่ข้างใต้สนาม แต่จริงๆแล้วครับ มันยังมีระบบทำความร้อนจากใต้ดิน หรือว่าฮีเตอร์ครับที่วางซ้อนอยู่ด้วย เพื่อเป็นการละลายหิมะในช่วงฤดูหนาว และสำคัญครับสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังได้วางแนวท่อไว้ข้างล่างพื้นหญ้าอีกครับ เพื่อช่วยให้น้ำเนี่ยนะครับที่ซึมผ่านชั้นดินและทรายลงมานั้น สามารถระบายออกจากสนามได้อย่างรวดเร็ว นั่นเป็นเหตุผลหลักๆครับที่ทำให้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั้น เราแทบไม่เคยเห็นน้ำท่วมสนามเลย ต่อให้มีฝนตกหนักหรือพายุแรงขนาดไหนก็ตาม ยกเว้นว่ามันอาจจะมีเหตุที่มันเหนือความคาดหมายครับ อย่างเช่น ในเกมระหว่างแมนซิตี้เปิดบ้านพบกับฟูลแลมครับเมื่อปี 2012 ครับเล่นที่อิติฮัดสเตเดียมวันนั้นเนี่ยพายุหิมะตกลงมาอย่างหนักหน่วงมากครับจนพื้นสนามเนี่ยกลายเป็นสีขาวโพลนเลยเพียงแต่ว่าในสนามเนี่ยมันละลายได้ แต่ว่าบริเวณหลังประตูครับมันไม่มีฮีเตอร์ที่วางไว้ใต้ดินทำให้ไม่สามารถละลายหิมะได้ ภาพเราก็เลยเห็นกองหิมะเนี่ยมันวางอยู่รอบๆสนามเลยครับและทำให้ต้องเลื่อนเวลาเตะครึ่งหลังออกไป เพื่อให้เจ้าที่เนี่ยต้องใช้แรงงานของคนเนี่ยแหละครับระบบ manual เลยครับใช้พลั่วใช้ที่ตักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผลักดันให้หิมะเนี่ยออกจากพื้นที่สนาม แล้วก็ช่วยในการระบายน้ำและเคลียร์พื้นที่ในการแข่งขันให้พร้อมเล่นอย่างทันท่วงที อย่างไรก็ตามครับแม้ในปัจจุบันเนี่ยการระบายน้ำดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่ว่ามันมีอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ตอนนี้โลกของเรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่นั่นคือเรื่องของ climate change ครับสภาวะโลกแปรปรวนนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นอากาศร้อนขึ้นต่างๆ มีการเปิดเผยนะครับว่าในอีก 29 ปีข้างหน้านี้ครับ3สนามในพรีเมียร์ลีกทั้งสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีครับเซนต์แมรี่ของเซาแธมป์ตันแคร์โรดของนอริชจะถูกน้ำท่วมอย่างฉับพลัน และจมอยู่ใต้น้ำอย่างถาวรครับนี่เป็น 3 ทีม จากพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ถ้าการประเมินทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 23 ทีมครับในอีก 29 ปีข้างหน้าก็คือในปี 2050 อาจจะโดนน้ำท่วมแล้วก็จมอยู่ใต้น้ำถาวรครับนี่คือผลกระทบของภาวะ climate change ครับซึ่งเราเริ่มสัมผัสได้แล้วที่ลอนดอนเนี่ยนะครับเมืองหลวงของอังกฤษเนี่ยก็ได้เผชิญหน้ากับเหตุการณ์น้ำท่วมต่อด้วยอากาศร้อนอย่างรุนแรงและก็น้ำท่วมอีกครั้งในระยะเวลาที่ห่างกันไม่ถึง2สัปดาห์ครับในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่บรรยากาศโลกควบคู่ไปกับอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่สูงขึ้นจนเข้าใกล้จุดที่ มันยากที่จะแก้ไขแล้วนะฮะทำให้หน่วยงานต่างๆครับเริ่มหาทางแก้ไขปัญหานี้เช่นในการแข่งขัน F1 เนี่ยก็ได้ประกาศออกมาแล้วครับในเรื่องของการมีแผนลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้เหลือศูนย์ครับควบคู่ไปกับการใช้เชื้อเพลิงที่ยั่งยืนและก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายในปี 2030 เช่นเดียวกับทางฟีฟ่าครับที่เข้าร่วมกับทาง UN นะครับในการตั้งเป้าหมายไว้ครับว่าจะลดการปล่อยคาร์บอนให้ได้ครับภายในปี 2050 นี้ครับนี่คือวิธีการรับมือครับกับธรรมชาติซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะต้นเหตุหลักๆมันก็อาจจะมาจากมนุษย์เราเนี่ยแหละครับที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองนะครับมันเลยทำให้สภาวะของธรรมชาติหรือสภาวะของโลกของเราเนี่ยมันแปรปรวนไปเพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆเป็นจุดที่เตือนสติของเราครับว่าเกิดเหตุการณ์แล้วต้องช่วยเหลือกันในการแก้ไขปัญหาในอนาคตหลังจากนี้ครับไม่เช่นนั้นสภาวะโลกแปรปรวนมันจะมาถึงเราเร็วกว่าที่คาดแน่ๆครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับสำหรับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเราด้วยนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram ครับรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ